อื้อหือตีไข่ตีไข่
โอ้ยนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจียวไข่ใส่ดอกมะรุมกันนะครับ เดินดินกินเที่ยว ตีไข่กันเลยครับ นี่คือยอดมะรุมครับ เดี๋ยวเราจะเจียวไข่ยอดมะรุม
ไม่มีช้อนวาง
ใส่ดอกมะรุมลงไปเคล้ากับไข่เลยนะครับ ไปเลยยอดมะรุม นี่ไม่ใช่ไข่มดแดงนะครับ นี่คือดอกมะรุมนะครับ มาเจียวกับไข่ จะเหมือนไข่มดแดงเลย เอ้ย ตอนนี้จะทอดแล้วนะ เออ ไข่เจียว ดอกมะรุมนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ จ้า <laughs> อื้อหือ ใส่น้ำมันน้อยครับ จะได้ไม่อมน้ำมัน อืม มิดเลย อืม อืม ได้แล้วครับ ไข่เจียว ยอดมะรุม ดอกมะรุม ไข่เจียว ดอกมะรุม ไงครับเพื่อนๆ อืมเป็นไงครับ ไหน เออเดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่ครับกินกับข้าว อร่อยแน่นอน อืม ได้นี่อีกอย่าง หมูสามชั้นผัดใส่หน่อไม้